สวัสดีครับพาเพื่อนมาดูภายใน ลำโพงนะนะครับ มาดูภายในนะไม่มีอะไรผมจะไปซ่อมแจ็คชาร์จมาดูภายในกัน นี่นะลำโพงแบบนี้ เออ ใช้อยู่แล้วไม่เคยเห็นภายในมาดูกันครับเครื่องเป็นแบบนี้นะฮะ อ่ามาดูมาดูมาดู ภายในนะครับเป็นแบบนี้นะครับมีแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ก้อนหนึ่ง เนี่ย โอ้ เป็นแบบนี้เนาะ สุดยอดไหมครับ สุดยอดแน่ๆ ผมไม่เปลี่ยนแจ็คชาร์จนะครับเพราะว่าแจ็คชาร์จตัวเดิมเสียหายฉีกหมดแล้ว ภายในเป็นแบบนี้ นี่ครับ ภายในเขาอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ที่สามารถที่จะหัวแรง เออหนาๆใหญ่ๆเข้าไปได้หน่อยก็จะมีนี่เนาะ ไอ ซี ตัวนั้นน่ะเอ้ยนะครับ สอง เอส อี เอส นั่นน่ะ ศูนย์ หนึ่ง เอ็น ซี นี่แหละ จากทางซ้ายมือนั่นนะครับ ไอ ซี ตัวนี้ควบคุมการชาร์จชาร์จไม่เข้า ก็ ไอ ซี ตัวนี้แหละ มันจะมาจากแจ็คชาร์จนะแจ็คชาร์จตัวเดิมแตกเสียหายไปแล้วนะนะครับ อ่าตัวนี้ก็พอเปลี่ยนได้ ตัวนี้ ไอ ซี ขยายเสียงถัดมาเนี่ย อ่า ซี ขยายเสียงนะเนี่ย ไอ ซี ขยายเสียงก็จะเป็นนี่ไง เอ็ม ไอ เอ็กซ์ สองเก้าหนึ่งเจ็ด นี่ ตัวนี้ก็พอที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะเนี่ยหัวแรงใหญ่ๆเข้าไปได้อยู่ นะครับนะ ตัวต่อมา ไอ ซี พวกนี้เพิ่มแรงดันไฟจาก สามจุดเจ็ด เป็น ห้า โวลต์พวกนี้ นี่ เห็นไหม บี เอ็กซ์ เอ็ม เอ เนี่ย ตัวนี้พอได้พอได้พอได้อยู่ นี่ตัวนี้ก็ได้อยู่เนี่ย แต่มาถึงตัวนี้ผมจะแหมหัวแรงผมเข้าไม่ถึงนะเนี่ยต้องใช้ เป่าลมร้อน ตัวนี้รวมทั้งบลูทูธแฟลชไดรฟ์อยู่ในนี้หมดเลย ควบคุมทั้งหมดเลย นี่นะครับมันก็เป็นอย่างนั้นในภายในมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อะไรตัวเลข เทคโนโลยีสูงมากเลยมันก็บัตรคีย์ไม่ได้แล้ว อาด่านนี้ อาด่านนี้มีอะไรบ้าง นี่แบบนี้ อะไรตัวเล็กๆก็ไม่ค่อยมีมีแต่อะไรตัวใหญ่ๆไปฝั่งนี้ เอา volume volume นี่เปลี่ยนได้แน่นอน volume ห้าสิบ เค นะครับ อ่านะครับนะ ฮะทีนี้ผมจะเปลี่ยนแจ็คชาร์จนี่แหละพาเพื่อนมาดูนะครับภายใน โอ้สุดยอดมาก ไอ ซี ขยายก็ นะเพื่อนๆ โอ้สุดยอดนะผมชอบนะการทำงานของ ไอ ซี ขยายนะครับ มีการเพิ่มไฟจาก สามจุดเจ็ด ไปเป็นเท่าไหร่นะเจ็ดโวลต์นะครับ หกโวลต์เจ็ดโวลต์นะพูดถึง นะครับตัวนี้ ก็จะได้กำลังวัตต์ที่แรงขึ้น เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ใน ไอ ซี ไหม ก็มีอะไรข้างนอกเพียงไม่กี่ตัวก็มีไดโอดตัวนี้นะ เอส เอส ห้าสี่ เนี่ย กับ L เนี่ยครับ สี่ อาร์ เจ็ด เขาเนี่ย ตัวนี้เป็น L นะครับเป็นขดลวดเนี่ย อืมวงจร converter นะครับตัวนี้ ไอ ซี ขยายนะเป็นตัวทำงานนะ ไฟเข้า สามจุดเจ็ด ไฟออก เจ็ด โวลต์นะจากชุดนี้นะครับกับเข้าไปเลี้ยงในส่วนของ ไอ ซี ขยายเสียง จะได้กำลังวัตต์ที่สูงขึ้น โอ้โหแบตเตอรี่ก้อนเดียวนะ สามจุดเจ็ด โวลต์ สุดยอดจริงๆครับผมเปลี่ยนแจ็คชาร์จนะเพื่อนนะมีแค่นี้นะครับภายในนะครับ เหมือนกันนะครับ ผมเปลี่ยนแจ็คชาร์จแค่นั้นเองนะครับแล้วก็พาดูชมไป เพื่อนบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะ tweeter ทำไมไม่ดังอ่ะตัวนึงน่ะ อ๋อเขาไม่ได้ใส่มานะนี่เห็นไหม tweeter ก็มีนี่ครับนี่นี่นะฮะ มีสายลำโพงต่อเข้าไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่มีนะน่ะไม่มีเด้อ นะครับท่านเพื่อนอยากจะให้เขามีเสียงออกไปก็ไปหา tweeter มาใส่นะซื้อลำโพงมาใส่เอา <laughs> ไม่มีนะฮะแต่ว่าดูที่หน้าเครื่องเขาก็ เหมือนจะมี tweeter แหละเหมือนจะมีตัวลำโพงนะครับแต่นี้นะ เติมเอานะครับใครชอบโมนะครับ หาลำโพงมาใส่เด้อตรงนั้นเนี่ย ถึงจะดังเด้อ บางครั้งบางทีโอ้ยทำไมไม่ดังอะนะนะครับเป็นอย่างนั้นด้วย ปัดฝุ่นออกครับเพื่อนเพื่อที่จะ ให้ลำโพงสีเงินเนี่ย นี่เวลา เวลาเราเปิดใช้งานจะมี แอล อี ดี ครับ จะมาสะท้อนตรงนี้ แสงนะครับก็จะสวยมีแค่นั้นละครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เผื่อเพื่อนๆนะครับ อะไรหลุดหายไปนะครับจะได้เห็นเบอร์นะพูดถึงเนาะ บางทีบางเครื่องอะไรมันหายไปนะครับหรือว่าอะไรมันไม่ไม่รุนแรงเลยครับ จนถึงขั้นแบบ ดำปิดปีไปเลยอะไรเงี้ยเบอร์หายไปนะครับ ท่านเพื่อนซ่อมอยู่บางทีก็โอ้เบอร์อะไรนะครับเขามาเปิดดูโอ้พอได้ผ่านผ่านตา แล้วก็ผู้ที่สนใจใหม่นะครับก็พอได้ผ่านตา เทคโนโลยีภายในก็เป็นแบบนี้นะรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นเองนะครับเพื่อนครับจริงๆแล้วหลักใหญ่ใจความตัวนี้ผมก็เปลี่ยน ก็แค่แจ็คชาร์จเข้านั่นแหละ นะครับการชาร์จอะไรเขาก็ปกติดีนะครับ ช่างวิทย์เล่าให้ฟัง เพื่อนครับ ดำเนินการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากเช็คความก็อยู่นี่แหละผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับแล้วพาดูพาชมภายในนะครับ ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับงาน Electronic นะครับท่านเพื่อนสนใจนะครับช่างวิทย์เลิงนกทามีช่อง YouTube ด้วยนะครับ มีเพจนะครับ เพจมีสองเพจนะครับ ชื่อก็ช่างวิทย์ เลิงนกทาใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับ ก็มีสองเพจนะ นะครับ ก็เป็นอย่างนั้น ลงวิดีโอคล้ายๆกันเนี่ยครับ เพื่อได้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนครับ บางครั้งบางทีเพื่อนอาจจะสนใจเกี่ยวกับงานซ่อม แล้วก็ตัวอย่างของเครื่องที่เสียนะ ผมเชื่อเหลือเกินว่านะครับเพื่อนที่เข้ามาดูมาชมก็คงจะสนใจเกี่ยวกับงาน Electronic มากพอสมควรนะครับถึงจะมาฟังผมได้ขนาดนี้ แต่ละคลิปผมนี่พูดแวะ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 อยู่นะครับ ใครดูชมถึงขนาดนี้นะถือว่าโอ้โห ถือว่าชื่นชอบมากแล้วนะฮะ เพื่อนอาจจะตอบเพื่อนอาจจะคอมเมนต์ไว้นะฮะ หากแต่ผมก็ พยายามที่จะตอบ ต้องใช้คำว่าพยายามนะเพื่อน ภาระเยอะ เวียกไหลเงินหน่อย หาเช้ากินค่ำไปเอ้ยค่อยก็ได้ ก็เลยบ่ค่อยได้ตอบปานใด คลิปนี้ก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้แล้วก็ต้องลาจากไป แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ